Three, two, one, let's go.
สวัสดีค่ะ同学们好大家好สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือก็มีเนื้อหาใหม่นะคะ ที่จะมาสอนเด็กๆนะคะ ในส่วนของการบอกเวลานะคะ แต่เราก่อนที่เราจะบอกเวลาได้นั้นนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับช่วงเวลาทั้งหมดก่อนนะคะ และในวันนี้นะคะเหล่าซือก็นำคำศัพท์เหล่านั้นนะคะ มาสอนเด็กๆนะคะ จะมีช่วงเวลาไหนบ้าง และแต่ละคำนั้นจะอ่านว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังกันเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆว่าช่วงเวลานะคะ ในภาษาจีนแต่ละคำเนี่ยจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เด็กๆมาดูคำแรกกันเลยค่ะคำแรกนะคะคำนี้เลยค่ะเด็กๆคำนี้นะคะจะอ่านออกเสียงว่าหลิงเฉินหลิงเฉินหลิงเฉินตัวนี้นะคะ หมายถึงก่อนรุ่งเช้านั่นเองค่ะ เราจะนำวางไว้ในส่วนของด้านหน้าของเวลานะคะ ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งค่ะเด็กๆตีหนึ่งตอนค่ำนะคะ จนถึง6โมงเช้านะคะ เราจะใช้คำว่าหลิงเฉินหลิงเฉินนะคะ แปลว่าก่อนรุ่งเช้าหรือหัวรุ่งนั่นเองนะคะ เด็กๆอ่ะมาดูคำต่อมากันเลยนะคะคำต่อมานะคะคำนี้เลยค่ะคำนี้นะคะจะอ่านออกเสียงว่า早上早上นะคะ早上ตัวนี้นะคะ ก็หมายถึงเช้าตรู่นะคะ เช้าตรู่เช้าตรู่ตอนไหนเวลาไหนล่ะ เราจะใช้คำว่า早上นะคะ เราซื้อให้ระบุเวลามาแล้ว นั่นคือเราจะใช้ตั้งแต่6โมงจนถึง8โมงเช้านะคะ6โมงเช้าจนถึง8โมงเช้านะคะ เราจะใช้คำว่า早上นะคะ เด็กๆเคยได้ยินคำว่า早上好ใช่ไหมคะ อันนี้หมายถึง สวัสดีตอนเช้านั่นเองนะคะอ่ะออกเสียงตามเหล่าซือ跟老师读一二三早上早上นะคะ หมายถึงเช้าตรู่นั่นเองค่ะเด็กๆมาดูคำถัดมาเลยค่ะคำนี้กันเลยค่ะเด็กๆคำนี้นะคะ ก็จะหมายถึงตอนเช้าอีกเหมือนกันค่ะ แต่คำนี้เราจะใช้ในช่วงเวลา8โมงเช้าหลังเคารพธงชาตินะคะ ตั้งแต่8โมงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะ เราจะใช้คำว่า上午上午นะคะ หมายถึงตอนเช้าตั้งแต่8โมงจนถึงเที่ยงนะคะอ่ะก็老师读一二三上午上午หมายถึงตอนเช้านะคะสำหรับตอนเที่ยงนะคะ เราจะใช้คำศัพท์คำว่าจงอู่ จงอู่นะคะ หมายถึงตอนเที่ยงนะคะคำว่าจงอู่ตัวนี้ค่ะ เราจะใช้ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาจนถึง 13 นาฬิกานะคะ เราจะอ่านออกเสียงคำว่าตอนเที่ยงว่ายังไงนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่าจงอู่ จงอู่นะคะ นั่นหมายถึงตอนเที่ยงนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่ะ มาดูตอนบ่ายกันนะคะคำถัดมานะคะ ก็จะเป็นคำว่า ตอนบ่ายนะคะ เราจะใช้คำว่าเสี่ยอู่ เสี่ยอู่นะคะ หมายถึงตอนบ่ายนะคะคำนี้นะคะเราจะใช้ในช่วงเวลา 13 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะคะ เราจะใช้คำว่าเสี่ยอู่ เสี่ยอู่นะคะ เด็กๆ อ่ะมาดูคำถัดมาค่ะคำนี้ค่ะ ตอนเย็น ตอนเย็นตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ เราจะใช้คำว่า ป้างหวาน ป้างหวานนะคะ ป้างหวานตัวนี้นะคะ หมายถึงตอนเย็นนะคะ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะคะ หรือ 4 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ จะใช้คำว่าป้างหวาน ป้างหวานนะคะ โอเคค่ะ ถัดมาเลยค่ะคำนี้นะคะ จะอ่านออกเสียงว่าหวานช่าง หวานช่างนะคะหวานช่างตัวนี้นะคะ เด็กๆเห็นพระจันทร์ไหมคะ นั่นหมายถึงตอนค่ำนั่นเองค่ะ ตอนค่ำกี่โมงนะคะ เราจะใช้คำว่าหวานช่าง เราก็จะใช้ตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาเลยค่ะ จนถึงเที่ยงคืนนะคะ 6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน เราจะใช้คำว่าหวานช่างนะคะหวานช่างแปลว่าตอนค่ำนะคะ และคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนมีเที่ยงวันนะคะ จงอู่แล้วก็ต้องมีเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนเราจะใช้คำว่า อู่เย่ อู่เย่นะคะ เย่นะคะ อ่านออกเสียง อู่เย่นะคะ หมายถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่เวลา อันนี้ก็จะเป็นตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาจนถึง ตีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือเที่ยงคืนเลยค่ะ 12 กลางคืนนะคะ ก็จะเป็น อู่เย่นะคะ อู่เย่หมายถึงเที่ยงคืนนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์ในวันนี้นะคะคำศัพท์ในส่วนของช่วงเวลาต่างๆนะคะ เราก็จะมีตั้งแต่ ตอนเช้านะคะ ก่อนรุ่งเช้า ตอนเช้าตรู่ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนบ่ายนะคะ ตอนเย็นและตอนค่ำเที่ยงคืนนะคะคำศัพท์เหล่านี้ที่เหล่าซือสอนไปนะคะ ฝากเด็กๆทุกคนนะคะ กลับไปท่องคำศัพท์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่จะอัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งเหล่าซือด้วยนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ฝึกฝนเยอะๆนะคะ เหล่าซือจะดูนะคะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถอ่านออกเสียงได้แค่ไหนนะคะ เด็กๆให้ไปฝึกฝนเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับเหล่าซือกันอีกในคาบหน้านะคะ คาบถัดไปนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ 再见ค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันนะคะ